สวัสดีครับ ผมนายปิยเกียรติ ศรีศาลา รหัสนักศึกษา 5401001621091 ครับ วันนี้ผมจะมาทำชิ้นงานเป็นกล่องอเนกประสงค์นะครับ เป็นชั้นกล่องเป็นชั้นๆนะครับ โดยจะแสดงการประกอบให้ดูนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ เราจะสร้างชิ้นงานใหม่นะครับ เป็นประเภท assembly นะครับกดโอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเรียกชิ้นงาน part ของเราที่เราได้ทำการสร้างขึ้นมาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ โดยไปที่ browse ครับ โดยผมจะเลือกเป็นฝาข้างก่อนนะครับ open ฝาข้างขึ้นมา แล้วก็วางลงไปนะครับ แล้วผมจะใช้ฝาข้างจำนวน 3 ชิ้นนะครับ ก็กด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็คลิกออกมาเป็นจำนวน 3 ชิ้นนะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะทำการประกอบในส่วนที่เป็นโครงตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ทำการหมุนชิ้นนี้นะครับ เป็นแผ่นหลัง เลือก move with try นะครับ แล้วก็หมุนแบบนี้ครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะทำการเมทชิ้นงานก็คือจะเชื่อมต่อชิ้นงานโดยอาศัยความสัมพันธ์แต่ละจุดนะครับ กดที่เมทครับ ผมจะให้ผิวนี้กับผิวนี้นะครับ coincident กันนะครับ โอเค และผมจะให้เส้นขอบนี้กับเส้นขอบนี้นะครับ coincident เช่นเดียวกันครับ โอเค ผิวนี้กับผิวนี้ coincident กันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นชิ้นนี้ครับ ก็ทำแบบเดียวกันนะครับ ให้ผิวนี้กับผิวนี้ coincident กันก่อนนะครับ แล้วก็ผิวนี้กับผิวนี้ coincident กัน และให้ขอบหลังนี้นะครับ กับขอบนี้ครับ ให้มัน coincident กันแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็โอเค เดี๋ยวผมจะ fix ข้างหลังนี้ไว้ให้อยู่นิ่งๆนะครับ จะได้ไม่ขยับไปไหน จากนั้นผมก็กำหนดความสองอันนี้ให้มีความสัมพันธ์เป็นแบบ parallel นะครับ แล้วโอเค เดี๋ยวแก้ตรงนี้ก่อนนะครับ ดีประกอบผิดตรงนี้ ก็คลิกที่ชิ้นนี้นะครับ แล้วคลิกขวา เลือกคำว่า view mate นะครับ แล้วก็ดูว่ามันสัมพันธ์ไงกันบ้าง ซึ่งนี้ผมต้องการแก้ไขก็ทำการลบออกไปก่อนนะครับ ผมจะทำการเมทอีกครั้งนะครับ ผมจะให้ คลิกที่ mate อีกครั้งนะครับ จะให้ผิวนี้นะครับ กับผิวนี้ coincident กัน แล้วก็ ให้ขอบนี้กับขอบนี้นะครับ coincident กันเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ผิวนี้กับผิวนี้ coincident กัน แล้วก็สุดท้ายก็ 2 จุดนี้ parallel กัน คราวนี้ น่าจะถูกต้องเรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับผมจะประกอบส่วนที่เป็นฝาบนนะครับ ก็ติ๊กถูกที่ mate ออกมาก่อนนะครับ insert component นะครับ เลือกชิ้นงานเป็นฝาบนนะครับ ก็จะมีฝาบนก็แล้วก็มีฝาล่างนะครับ มีขนาดเท่ากัน ประกอบก่อนนะครับ ก็ทำการหมุนชิ้นงานชิ้นนี้ใช้ move with try นะครับ ก็หมุน จากนั้นก็ทำการ เมทครั้งนะครับ โดยเราจะกำหนดให้ ผิวนี้ กับผิวด้านนี้นะครับ coincident กันนะครับ จะเห็นว่าชิ้นงานก็จะอยู่ร่วมศูนย์ตรงนี้แล้ว จากนั้นนะครับผมก็จะให้ศูนย์ที่จะเราทำการเจาะรูนี้นะครับ ร่วมศูนย์กัน ก็คลิกผิวนี้กับผิวนี้นะครับ ให้เป็น concentric กัน ลอง ดูนะครับ ก็ ทำ ผิวนี้ ไม่ใช่นะครับ ผิวขอบนี้นะครับ กับผิวขอบนี้ก็ concentric กัน ผิวด้านนี้กับผิวนี้ก็ concentric กันนะครับ เรียบร้อย ชิ้นงานก็ขยับไม่ได้นะครับ ข้างล่างเราก็จะทำเหมือนกันนะครับ ออกจาก mate มาก่อนนะครับทำการหมุนชิ้นงาน แบบนี้ แล้วก็ ทำการประกอบเข้าไปนะครับ ใช้ mate โดยให้ ผนังกับผิวตรงนี้นะครับ coincident กัน จากนั้นก็ ให้รูนี้นะครับ กับรูนี้นะครับ ร่วมศูนย์กันเพราะเราจะทำการใส่สกรูลงไปนะครับ นี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็เช่นเดียวกัน concentric กันนะครับ Concentric กันเหมือนกันนะครับ เรียบร้อยแล้ว ชิ้นงานก็ขยับไปไหนไม่ได้แล้วครับ จากนั้นนะครับ เราก็ทำการ insert ส่วนที่เป็นชั้นใส่ของนะครับ ก็ browse ขึ้นมาเป็นชั้นใส่ของนี้นะครับทำการหมุนชิ้นงานนะครับ เพื่อเราจะประกอบเข้าไปในชิ้นโครงนะครับ โดยผมกำหนดให้มีชั้นทั้งหมด 3 ชั้นนะครับ ผมก็ทำการ Copy กด Ctrl ค้างไว้แล้วก็ลากออกมานะครับ เป็นจำนวน 3 ชิ้นงาน จากนั้นนะครับ ผมก็จะเริ่มใส่ในกล่องแรกนะครับ ใส่ดักล่างสุดก่อนกำหนดผิวนี้นะครับ ใช้คำสั่ง mate กับผิวนี้ ให้ coincident กันนะครับ จากนั้นก็ให้ผิวนี้กับผิวนี้ coincident กัน แล้วก็ผิวด้านซ้ายกับผนังด้านซ้ายนี้ coincident กันนะครับ ลองเลื่อนเข้าเลื่อนออก จะเห็นได้ว่า งานอยู่ในตำแหน่งเดิมแล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็จะทำอีก 2 ชั้นนะครับ โดยใช้คำสั่งเหมือนกันเลย ก็ใช้ผิวนี้กับผิวนี้นะครับ coincident กัน แล้วก็ด้านนี้กับด้านนี้ coincident กันนะครับ ผมคลิกที่ผิวเดี๋ยวนะครับ ต่อมาก็เมทผิวนี้ นี้นะครับกับผิวนี้ให้ coincident กัน แล้วก็ทำชั้นที่ 3 นะครับ แบบเดียวกันเลย ชั้นนี้กับชั้นนี้นะครับ แล้วก็ผิวนี้นะครับกับผิวนี้ถอดมาได้แบบนี้เลยนะครับ ก็กำหนดความสัมพันธ์ให้ครบนะครับ ชิ้นงานเราก็จะได้ใส่ได้ตามรูปแบบนี้ นี่ก็เกือบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาผมก็จะทำการยึดด้วยสกรูนะครับ โดยเราจะใช้ชิ้นส่วนมาตรฐานนะครับ ไปที่ Design Library นะครับ แต่ก่อนอื่นต้องออกจากคำสั่ง Mate ก่อน ไปที่ Design Library แล้วก็เลือกเป็นสกรูนะครับ ตามแบบที่เรากำหนดขึ้นมา ในที่นี้ผมจะใช้เป็น socket set แบบนี้นะครับออกมา แล้วกำหนดขนาดนะครับนี่ผมจะกำหนดเป็น M5 ครับ ความยาวทั้งหมดมัน12 มิลนะครับ แบบนี้เสร็จแล้วก็โอเค ผมจะใช้ ทั้งหมด8ชิ้นนะครับ ฝั่งนี้4ชิ้น นะครับส่วนฝั่งนี้ผมจะทำการหมุนก่อน หมุนเข้าไปแบบนี้ ครับแล้วก็ Copy มันออกมา4ชิ้นนะครับกด Ctrl ค้างไว้ลากออกมา4ชิ้น แบบนี้ครับแล้วก็จะทำการ ใส่เข้าไปในรูที่เราเจาะไว้นะครับ ก็ เริ่มจาก ทำการเมท ผิวนี้นะครับ ผิวนี้ ผมจะค่อยๆเมท ให้เห็นว่าชิ้นไหนประกอบตรงไหนนะครับ ทำการเมทผิวของสกรูนะครับ กับผิวของรูนะครับ แบบนี้ อีกฝั่งก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็เมทกับรูนี้นะครับ ลากไปก่อนจะได้ดูง่ายๆนะครับ ผิวนี้กับผิวนี้ อ๋อผิดรูนะครับ มีชิ้นนี้ที่ยังไม่ได้ทำ โอเคเอาใหม่ ก็มีชิ้นนี้กับชิ้นนี้ เมทนะครับแล้วก็ รูนี้กับผิวนี้นะครับ แล้วก็ชุดนี้กับ ผิวนี้ คอนเซนติกกัน เดี๋ยวนะครับเหลือ ตัวไหนที่ยังไม่ได้ทำตัวนี้ ผิวนี้เมทกับรูนี้ เดี๋ยวนะ ผิวนี้กับ รูนี้ Concentric กันนะครับ เดี๋ยวลองแก้ที่ตัวนี้ก่อนนะครับ เหมือนว่าจะผิด คลิกขวาเลือก View Mate นะครับ จริงๆมันต้องเป็น Concentric กัน แก้ก่อน แล้วก็ทำการ mate ขึ้นมาใหม่ครับ mate นี้กับผิวนี้ ให้ Concentric กัน จากนั้นนะครับผมก็จะเริ่มสวม เข้าไปในนี้เลย โดย จะให้ ผิวนี้นะครับ กับ ขอบนี้นะครับ ให้มัน coincident กันนะครับทำแบบนี้กับทุก สกรูทุกตัวนะครับ ให้ผิวด้านบนนี้นะครับ กับรูนี้ มันก็จะสวมเข้าไปพอดี ชึบ น็อตตัวสุดท้ายนะครับ โอเคเรียบร้อย ขั้นตอน ในการประกอบก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ แบบนี้เลย ทีนี้นะครับผมก็จะทำการใส่สีให้กับชิ้นงาน ก็ทำการ Copy หมดนี้เลยนะครับ ทำการ select ทั้งหมดนี้นะครับ แล้วก็เลือก Appearance นะครับ ก็เลือก Edit Color จะใช้เป็นชั้นวางของ สีฟ้านะครับ ก็ ฝา ทั้งหมดนี้นะครับ ก็ เป็นสีเขียวแล้วกันครับ เหลือข้างล่างด้วย นี่ ปรับ ชิ้นนี้ทั้งชิ้น เป็นสีเขียว โอเค แล้วก็ด้านล่างก็เป็นสีเขียวแล้ว ก็เรียบร้อยครับสำหรับกล่อง อเนกประสงค์นะครับสำหรับใส่ของกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆครับ สุดท้ายก็ทำการเซฟครับ ไปที่ไฟล์ครับเลือกเซฟ ผมจะทำการเซฟ ในชื่อว่า กล่องอเนกประสงค์นะครับ เรียบร้อยก็เซฟเลยครับ All file ครับ ก็เสร็จสิ้นสำหรับการทำ วิดีโอการทำชิ้นงานอะไรก็ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ